รุงกุลหลักการของอิบาดะห์นั้นมี3ประการ ประการที่1คืออันมะฮับบะห์ความรัก ประการที่2คืออัลรอญะความหวัง ประการที่3อัลคอฟุความกลัวอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าวะยารจูนะเราะห์มะตะฮ์วะยะคอฟูนะอาซาบะห์และพวกเขานั้นหวังที่จะให้อัลลอฮฺนั้นเมตตา และกลัวต่อบทลงโทษ ท่านอิบนุกัยยิมเราะฮิมะฮุลลอฮ์ได้กล่าวว่ามนุษย์ จะต้องทำอิบาดะห์ประกอบไปด้วย3ประการเปรียบเสมือนกับนกตัวหนึ่งส่วนหัวเปรียบเสมือนกับความรักที่มีต่ออัลลอฮ์ปีกข้างหนึ่งเปรียบเสมือนกับความกลัวคือกลัวไฟนรกและปีกอีกข้างหนึ่งเปรียบเสมือนกับความหวัง หวังในสวนสวรรค์หวังในความเมตตาจากอัลลอฮ์เมื่อเขามี3ประการนี้แล้วมันจะทำให้เขานั้นเป็นคนที่มีความสม่ำเสมอเปรียบเสมือนกับนกตัวหนึ่ง พี่น้องผู้ศรัทธาเรามาดูความหมายที่หนึ่งอันมะฮับบะห์ ความรักคือการให้ความรักต่ออัลลอฮ์พร้อมกับการนบน้อมถ่อมตัวและให้ความยิ่งใหญ่เทิดทูนในการภักดีดังนั้นใครที่ให้ความรักหรือชอบสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์หรือชอบเหมือนกับอัลลอฮ์เท่ากับว่าเขานั้นเป็นผู้ที่ตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์บอกว่าในหมู่มนุษย์นั้นมีผู้ที่ยึดถือบรรดาภาคีอื่นนอกจากอัลลอฮ์ซึ่งพวกเขานั้นรักภาคีเหล่านั้นเช่นเดียวกับการรักอัลลอฮ์แต่บรรดาผู้ศรัทธานั้นเป็นผู้ที่รักอัลลอฮ์ยิ่งกว่านี่คือความรักที่เราจะต้อง สลัดความชั่วร้ายจากสิ่งที่เป็นชิริกอื่นให้หมดนี่แหละจะเรียกว่าความรักที่แท้จริง อันที่สองคือความหวังอัลรอญะรอญะคือการที่เขามีความปรารถนา ความมุ่งหวังอยากจะให้คุณงามความดีของเขานั้นเป็นที่โปรดปรานจากอัลลอฮ์เสมอพร้อมกับการนบน้อมถ่อมตัวและบริสุทธิ์ ใจในการทำความดี อัลลอฮ์บอกว่าและดังนั้นผู้ใดที่หวังที่จะพบกับพระเจ้าของเขาก็จงทำความดี อย่าได้ตั้งผู้ใดเป็นภาคีในการเคารพต่อพระองค์ต่อพระผู้เป็นเจ้าของเขาเลยดังนั้นใครที่หวังจากสิ่งที่ถูกสร้าง สิ่งที่มันไม่ให้คุณให้โทษไม่มีความสามารถในเรื่องนั้น แล้วเขาก็ไปหวังจากสิ่งนั้น แน่นอนเขาก็ได้กระทำในสิ่งที่เป็นภาคีต่ออัลเลาะห์หวังจากต้นกล้วยหวังจากโต๊ะ นั่นโต๊ะนี่โต๊ะวาลีนั่นสิ่งเหล่านี้ไม่มีในอิสลามถือว่าเป็นการภาคีต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประการสุดท้ายครับพี่น้องคือความกลัวอัลคอฟู อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าสำหรับผู้ที่ยำเกรง ยืนต่อหน้าพระพักตร์แห่งพระเจ้าของเขาเขาจะได้รับสวนสวรรค์สองแห่งนั่นก็คือสำหรับ ตัวของเขาและครอบครัวของเขา การเกรงกลัวนั้นเป็นอิบาดะห์ที่กระทำด้วยการถ่อมตัว นบน้อมและจงรักภักดีดังนั้นใครที่กลัวสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์แล้วเท่ากับว่าเขานั้นเป็นผู้ที่มีภาคีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือมีความเชื่อมั่นว่าสิ่งนั้นสามารถที่จะให้คุณให้โทษกลัวว่าจะเกิดความเจ็บป่วยจากสิ่งนั้น โดยที่ไม่ได้เชื่อจากอัลลอฮ์กลัวว่าคนนั้นจะให้ความยากจนให้ความลำบาก เท่ากับว่าเขาเหล่านั้นกลัวเหมือนกับเขากลัวอัลลอฮ์และสิ่งนี้มันก็จะทำให้เขานั้นมีภาคีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายหลักอิบาดะห์ ที่เราจะต้องปฏิบัติ นั่นก็คือหนึ่งมีความรักในการปฏิบัติเรายืนละหมาดเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับความรัก และอัรรอญะด้วยกับความหวังว่าเราทำละหมาดนี้แล้วจะให้อัลลอฮ์นั้นเมตตาเราได้เข้าสู่สวนสวรรค์และที่เราทำเพราะว่าเรากลัวที่จะอัลลอฮ์นั้นจะลงโทษเราถ้าหากว่าเราละทิ้งนี่คือความรักความกลัวและความหวังที่เราทุกคนนั้นจะต้องมีในการกระทำอิบาดะห์และมันจะทำให้ตัวของเรานั้น เป็นที่ใกล้ชิดกับอัลลอฮ์มากยิ่งขึ้น